ดีใจจนเต้นไม่หยุดสาวติ๊กเผยข่าวดีในเรื่องเงินค่ะ จากที่เราทราบกันดีว่าหนุ่มศรรามกับอดีตภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์เซ็นใบหย่ากันไปตั้งแต่ 20 มกราคมที่ผ่านมา มีข้อตกลงกันว่าลูกสาวอย่างน้องวีจิอยู่ในความดูแลของฝ่ายชายอย่างหนุ่มศรรามนั่นเอง แต่ในขณะทางด้านของติ๊กเองก็ได้เจอลูกบ้าง เธอก็เดินหน้าคว้าโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ทำงานหาเงินมาใช้หนี้ค่ะ จนล่าสุดเธอโพสต์คลิปตัดต่อระหว่างคลิปน้องวีจิเต้นกับคลิปตัวเองเต้นพร้อมทั้งเผยข่าวดีว่าแม่ยอมแล้วลูกเต้นเก่งจริงๆนะตัวแค่เนี้ยมาวิจิเรามาเต้นกันฉลองแม่ปลดหนี้ดอก20%ได้แล้ว ปลอดภัยแล้วนะคะ สบายใจได้แล้วนะ ขอบคุณพี่ๆใจดีที่ให้งาน ให้ความช่วยเหลือในทุกๆคนเลยท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีและให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะ